ตอนนี้เหมียวมาถึงไร่แล้วนะคะ ดูสิคะ สวยมากไหม คุณป้าบอกว่าตอนเช้าจะมีหมอกด้วยตรงนี้
หมอกเยอะมาก
แล้วก็อันนี้สุดเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน มีสวนกล้วยไข่เป็นสวนผสมนะคะ มีทุกอย่าง แล้วก็มีต้นทุเรียน100 กว่าต้น
แล้วถ้าเป็นเดือนสิงหา
เดี๋ยวคุณป้า จะพาไป ดู
ตอนนี้มัน
ไฮไลท์ของที่นี่
แล้วพอ ตอนหมอกกันเช้าอ่ะโหหมอกอย่างหนา
คุณป้าแก present เลยว่ามานี่จะต้องไปดูน้ำ มรกต เดี๋ยวจะไปดูกันว่า น้ำมรกตเป็นยังไง นี่เป็นสวนกล้วยไข่นะคะ อันนี้เขากำลังทำแนวกำแพงกั้น ระหว่างเขตอุทยานนะคะ กับที่ดินแปลงนี้ เป็นการดีเลยค่ะ เพราะว่าที่ใหญ่เราก็ข้ามมาไม่ได้ ดีค่ะดี น่าสนใจ เดี๋ยวคุณลุงกับคุณป้าจะพา ไปดูน้ำมรกตว่าอย่างนั้นนะ น้ำมรกตนะคะสระมรกต คุณแม่มาหนูถือเองดีกว่า แม่จะรู้ โอ๊ย คุณลุงจะไม่มาบอกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ตอนนี้ข้าพเจ้าก็กำลัง เดินลุยเข้ามาใน ป่านะคะ อันนี้คือ แนวอุทยานนะเนี่ย ต้องท่องคาถาหน่อย เข้าป่า ไม่ได้ตั้งใจที่วันนี้จะมาลุยอะไรขนาดนี้ แต่ว่า ระดับเหมียวแล้วคือ สายลุยนะคะ ถึงจะใส่กระโปรงไม่จำเป็นว่าจะไม่ใช่ผู้หญิงสายลุยนะ
พูดง่ายว่า
ผู้หญิงสายลุยใส่อะไรก็ได้ แต่ตอนนี้หอบแล้ว อยากเห็นน้ำมรกตก็เลยต้องมา
ลุงเขาบอกใกล้ถึงแล้วไอ้เหมียวเริ่มร้อนเลย
นี่เราอยู่ในอุทยานแห่งชาตินะ อยู่ในเขตอุทยานแล้วนะจ๊ะ ฟ้าร้องแล้วด้วยค่ะ ไหนดูสิคะ
เนี่ยที่เรายืนนะท่วม
ขึ้นหมดเลย
อยู่ประมาณ
น้ำใส
อุ้ย
สวยนะ
ที่นี่ไม่ธรรมดา
เนี่ยค่าใช้ได้ที่แปลงนี้สวยนะเนี่ยจะทำเป็นที่ท่องเที่ยวได้เลยนะ
ได้
อุ้ย
ทำรีสอร์ทนะ
เนี่ยดูดิอันนี้ดูดิ
อันนี้สวยนะ
เนี่ยเหมียวดูอันนี้ดิเหมียว
นี่ผมก็ถ่ายลงเฟซแล้วถ้า
เหรอ
คนที่ว่าเคยมีเฟซผมต้องรู้
อุ้ย ที่นี่ไม่ธรรมดานะ
ผมถ่ายลงเฟซไป2 ครั้ง
มี
เขาทำนี่ดูหินนี่เหมียวเหมียวดูนี่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ
นี่ ดู ใสมาก
เป็นคล้ายๆแบบบ่อมรกตที่แบบ ไว้ที่ชุบตัวเป็นน้ำแบบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อะที่ มันไม่ใช่ว่าใครก็ได้มาได้นะเนี่ย
เย็นไหมลูกน้ำเย็นไหม
เย็นเจี๊ยบ
เย็นไหม
เวลาน้ำตกตกสวยนะ
เย็น แล้วมันไม่ใช่ว่าใครจะได้มานะ
อุ้ยมีน้ำตกลงมาด้วยเหรอคะ
มี
มีไม่กี่คนที่ได้
โอ้
ก็เนี่ยเมื่อครึ่งเดือนที่แล้วเนี่ยที่บอกว่าน้ำตกตกมาเนี่ย
มานะ
โอ้มันจะตกลงมาแล้วมันจะสวยเลยใช่ไหมโอ้โห
สวยเลย เดี๋ยวผมไปเปิดโทรศัพท์ให้ดูนะผมเซฟไว้อยู่มีที่ถ่ายไว้
จ้ะ ได้ สวยมากจริง ส่งกระดันด้นมาอยู่เนี่ย เหมียวอยากได้
นั่งสมาธิปฏิบัติ